ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1239 ทำอย่างเต็มที่ที่สุด ตอนที่ไปชิงเหยียนตกจากรถม้าฮูหยินทุกคนจึงมัวแต่เป็นห่วงหญิงสาวกลัวว่าไปชิงเหยียนและลูกในท้องจะเป็นอันใดไปจึงไม่มีเวลาสนใจเรื่องรายงานสถานการณ์รบคิดเพียงว่าต้าโจวพ่ายแพ้จึงไม่ได้ส่งคนไปสืบเรื่องนี้ให้แน่ชัด ตอนนี้ไปชิงเหยียนคลอดลูกออกมาอย่างปลอดภัยแล้วทุกคนจึงโล่งใจและมีเวลาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ คนอื่นอาจไม่เข้าใจว่าไปชิงเหยียนเป็นคนเช่นไรทว่าอาสะใภ้อย่างพวกนางรู้ดี แพ้ชนะคือเรื่องปกติของการทำสงครามไปชิงเหยียนไม่เพียงเคยออกรบในสนามรบมานับไม่ถ้วนหญิงสาวยังอ่านตำราพิชัยสงครามอยู่เป็นประจำนางได้รับการสั่งสอนจากเจิ้นกัวอ๋องไปเวยถิงและเจิ้นกัวกงไปชีซานมาเป็นอย่างดีเหตุใดจะยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้กัน ต่งซื่อแอบเห็นเนื้อหาในรายงานสถานการณ์รบที่ไปชิงเหยียนกำไว้ในมือแน่นตอนที่นางช่วยบุตรสาวทำคลอด เมื่อได้ยินฮูหยินห้าฉีซื่อถามขึ้นน้ำตาของต่งซื่อจึงไหลพรากออกมาทันที นางพยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้พลางกล่าวเสียงสะอื้นอาวีกับเสี่ยวชีหายตัวไป ฮูหยินคนอื่นๆตะลึงงันไปทันที เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ฮูหยินสี่หวังซื่อเบิกตาโพลง อาเจเวียกับอาชีควรปกป้องอาหวีให้ดีไม่ใช่หรือ ครั้งนี้ต้องมีคนเป็นตัวล่อให้ศัตรูมาติดกับเพื่อดักซุ่มโจมตีอาหวีพาเสี่ยวชีไปเป็นเหยื่อล่อทว่าแม่ทัพชราชุยซานจงรับรู้ข่าวนี้ก่อนแล้วจึงนำทัพไปดักซุ่มโจมตีพวกเราก่อนเจ้ากะน้ำเสียงของไปชิงเหยียนแหบพร่ามาก ต้าเยี่ยนเผลอทำข่าวหลุดไปถึงหูของศัตรูฮูหยินห้าฉีซื่อได้ยินเรื่องที่ไปชิงเหยียนนอสั่งให้คนจัดทัพไปประชิดชายแดนต้าเยี่ยนก็เล่าว่าหากต้าเยี่ยนมีความเคลื่อนไหวใดให้บุกโจมตีทันทีนางจิกเล็บลงบนฝ่ามือของตัวเองอย่างแรงขอบตาร้อนเผาจากนั้นเอ่ยถามอย่างเชิงหรือต้าเยี่ยนจงใจปล่อยข่าวนี้ออกไปกันแน่ ไปชิงเหยียนส่ายหน้าไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมาอีก แม้ฮูหยินคนอื่นๆจะเป็นกังวลเมื่อได้ยินข่าวนี้ทว่าพวกนางเจ็บปวดไม่เท่าพี่สะใภ้ใหญ่และอาเป่าโดยเฉพาะตอนนี้อาเป่าเพิ่งคลอดลูกออกมา ฮูหยินห้าเอื้อมมือไปรับตัวเด็กทั้งสองมาจากฮูหยินสี่หวังซื่อและฮูหยินสองหลิวซื่อ นางเดินไปที่เตียงแล้ววางเด็กทั้งสองลงบนเตียง นางมองไปทางต่งซื่อและไปชิงเหยียนพลางเอ่ยขึ้นพี่สะใภ้ใหญ่และอาเป่าไม่ต้องเป็นห่วงอาชีคือพี่ชาย มีอาชีอยู่เขาต้องพยายามตามหาอาหวีและเสี่ยวชีให้พบให้ได้ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตของเขาก็ตาม ฮูหยินห้าฉีซื่อพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองนางก้มไปกุมมือของต่งซื่อและไปชิงเหยียนไว้หลวมๆอาเป่าคลอดลูกแฝดชายหญิงออกมาถือเป็นลางดีอาหวีและเสี่ยวชีล้วนเป็นเด็กฉลาดและเก่งเรื่องวางแผนพวกเขาต้องปลอดภัยแน่นอน ใช่แล้วฮูหยินสามหลี่ซื่อกล่าวเสริมกล่าวกันว่าผู้ที่รอดจากความตายมาได้คือผู้มีบุญญาธิการตระกูลไปของเราเผชิญเรื่องอันตรายมามาก ทว่า กลับผ่านมาได้อย่างปลอดภัยทุกครั้งอาเป่ากำลังอยู่ไฟเจ้าห้ามเป็นกังวลเกินไปนักตั้งใจอยู่ไฟก่อนเข้าใจหรือไม่ ไปชิงเหยียนหันไปทางเด็กน้อยทั้งสองนางเอื้อมมือไปสัมผัสไปใบหน้าของลูกน้อยทั้งสองอย่างแผ่วเบา เอาเถิดอาเป่าเหนื่อยมาทั้งคืนแล้วนางควรพักผ่อนได้แล้ว พวกเราอย่าอยู่รบกวนอาเป่าเลยพี่สะใภ้ใหญ่เหนื่อยมาทั้งคืนเช่นเดียวกันรีบกลับไปพักผ่อนก่อนเถิดเจ้ากะฮูหยินห้าฉีซื่อลุกขึ้นยืนพลางเบนหน้าใช้ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาที่หางตาเล็กน้อย จากนั้นกล่าวกับพี่สะใภ้คนอื่นพวกเรากลับกันก่อนเถิด ฮูหยินสอง ฮูหยินสามและฮูหยินสี่เดินตามหลังฮูหยินห้าออกไปจากตำหนักของไปชิงเหยียนฮูหยินห้าฉีซื่อหันไปกล่าวกับพี่สะใภ้คนอื่นๆอาหวีคือกำลังใจของพี่สะใภ้ใหญ่และอาเป่า ตอนนี้อาเป่ากำลังอยู่ไฟจะปล่อยให้นางเสียใจเพราะเรื่องอาหวีและเสี่ยวชีมากเกินไปไม่ได้เด็ดขาด ซีเหลียงเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นเราไม่มีทางปกปิดรายงานสถานการณ์รบได้แน่ไม่นานข่าวนี้คงแพร่กระจายไปทั่วเมืองเอาอย่างนี้ดีหรือไม่ตระกูลฝั่งมารดาของพวกเราพอมีคนใช้งานได้อยู่บ้าง พวกเราส่งพวกเขาไปช่วยตามหาอาหวีและเสี่ยวชีที่ซีเหลียงมีคนตามหามากเท่าใดก็ยิ่งมีโอกาสหาเจอมากเท่านั้นนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่บรรดาอาสะใภ้อย่างพวกเราสามารถทำเพื่ออาหวีและเสี่ยวชีแล้ว ข้าก็คิดเช่นนี้เหมือนกันฮูหยินสามหลี่ซื่อไม่รอให้ฮูหยินห้าฉีซื่อกล่าวจบก็รีบพยักหน้ารัวนางจับชายกระโปรงและมืออีกข้างก็จับมือหมัวมัวเดินจากไปอย่างรีบร้อนข้าจะไปเขียนจดหมายถึงตระกูลฝั่งมารดาของข้าเดี๋ยวนี้ ข้าก็เหมือนกันฮูหยินสองหลิวซื่อรีบเดินกลับเช่นเดียวกัน ฮูหยินสี่หวังซื่อได้ยินคำกล่าวนี้จึงขยับริมฝีปากเล็กน้อยทว่า เมื่อหันกลับไปมองตำหนักของไปชิงเหยียนนางจึงพยักหน้ารัว พี่สะใภ้สี่ข้าทราบสถานการณ์ของตระกูลฝั่งมารดาของท่านดีฮูหยินห้าฉีซื่อเดินไปคล้องแขนฮูหยินสี่หวังซื่อจากนั้นเดินลงบันไดไปพร้อมนางท่านเขียนจดหมายกลับไปบอกว่าหากหาตัวอาหวีและเสี่ยวชีพจะถือว่าทำความดีความชอบยิ่งใหญ่ ตระกูลหวังปฏิบัติต่อพี่สะใภ้สี่ไม่ดีอาเป่าจึงไม่ได้สนับสนุนตระกูลหวังเมื่อนางขึ้นครองราชย์ ท่านบอกพวกเขาว่านี่คือโอกาสอันดีที่พวกเขาจะได้สร้างผลงานหากตระกูลหวังไม่คว้าโอกาสครั้งนี้ไว้ก็คงไม่มีวาสนาแล้ว ท่านบอกพวกเขาว่าสะใภ้คนอื่นรีบเขียนจดหมายไปให้ตระกูลฝั่งมารดาของตัวเองเพราะต้องการแย่งความดีความชอบในครั้งนี้มาเป็นของตัวเองให้ได้ ฝ่ามือของหวังซื่อเต็มไปด้วยเหงื่อจะได้ผลแน่หรือ พี่สะใภ้สี่ยังไม่รู้จักน้องชายอนุของตัวเองอีกหรือเจ้ากะเขาชอบอยู่เหนือผู้อื่นหากพี่สะใภ้สี่บอกเขาว่าสะใภ้คนอื่นกำลังแย่งกันสร้างความดีความชอบ เขาต้องรีบเข้ามาแย่งด้วยแน่นอนเจ้ากะฉีซื่อตบหลังมือของหวังซื่อเบาๆอย่างปลอบโยน หวังซื่อชะงักมือที่กำลังคลำลูกประคำอยู่นางพยักหน้าตอบตกลง ข้าจะเชื่อน้องสะใภ้ ตำหนักของไปชิงเหยียน ไปชิงเหยียนอ่อนเพลียจนแทบทนไม่ไหวนางควรนอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ทว่า นางเป็นห่วงอาหวีและเสี่ยวชีจึงฝืนร่างกายของตัวเองเอาไว้ตอนนี้นางมีสติมากถงมัวมัวให้ชุนจือพานางกำนันเดินไปปิดประตูหน้าต่างทุกบานของตำหนักให้มิดชิด จากนั้นยกเตาผิงหลายอันเข้ามาด้านในตอนนี้ไปชิงเหยียนกำลังอยู่ไฟนางจะโดนลมไม่ได้แม้แต่น้อย เตาผิงใต้ดินถูกจุดขึ้นเช่นเดียวกัน ต่งชิงผิงได้เข้าวังก่อนผู้อื่นเพราะเขาคือลุงของไปชิงเหยียนทว่าไปชิงเหยียนเพิ่งคลอดลูกเสร็จติ่งชิงผิงจึงไม่ได้เข้าไปด้านในได้แต่สนทนากับหลานสาวผ่านผ้าม่านเท่านั้น การที่ไปชิงเหยียนคลอดลูกแฝดชายหญิงออกมาถือเป็นเรื่องน่ายินดีของทุกคนต่งชิงผิงเล่าเรื่องปรากฏการณ์ดีที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าฝั่งตะวันออกเมื่อเช้าให้ไปชิงเหยียนฟังท้องฟ้าปรากฏลางดีขึ้นเช่นนี้แสดงว่าอาหวีและคุณหนูเจ็ดต้องปลอดภัยแน่นอนอาเป่าเจ้าอยู่ไฟให้สบายใจ ลุงให้คนส่งจดหมายไปบอกท่านยายของเจ้าแล้ว พรุ่งนี้ท่านยายและป้าสะใภ้ของเจ้าจะเข้ามาเยี่ยมเจ้าในวังวันนี้เจ้าพักผ่อนให้เต็มที่เถิด ไปประกาศเรื่องน่ายินดีเถิด ให้ขุนนางทุกคนรับรู้ว่าฝ่าบาทประสุทธสุทธายาแฝดมังกรและหงส์ออกมาต่งซื่อถอนหายใจออกมาพลางกล่าวขึ้น ได้ต่งชิงผิงรับคำเขาพยายามควบคุมความรู้สึกเป็นห่วงอาหวีเอาไว้ข้าจะไปประกาศเดี๋ยวนี้ ต่งชิงผิงทำความเคารพเตรียมจากไปแต่นึกสิ่งใดขึ้นได้จึงหันไปกล่าวกับไปชิงเหยียนอาเป่าหลู่ไท่เว่ยไปจัดการเรื่องที่เจ้าสั่งให้ทำแล้ว เจ้าไม่ต้องกังวลเกินไปนัก องครักษ์ลับของตระกูลต่งออกเดินทางไปช่วยตามหาอาหวีและคุณหนูเจ็ดแล้ว ท่านยายของเจ้าส่งจดหมายไปให้ชายของเจ้าสั่งให้ช้างหลานออกเดินทางไปตามหาอาหวีและคุณหนูเจ็ดที่ซีเหลียยงด้วยตัวเองแล้วเช่นเดียวกัน เจ้าไม่ต้องห่วง ขอบพระคุณท่านยายและท่านลุงมากเจ้ากะ นี่จะห่างเหินกันเกินไปแล้วต่งชิงผิงกล่าวจบจึงทำความเคารพชิงเหียนอีกครั้งและจากไปทันทีโดยไม่ต้องการรบกวนการพักผ่อนของไปชิงเหยียน ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1240 โหดร้าย ชุนเถาถือน้ำแกงไก่ที่อุ่นไว้บนเตาตลอดเวลาแหวกม่านเดินเข้าไปหาไปชิงเหยียนที่เตียง นางกล่าวด้วยดวงตาที่แดงก่ำคุณหนูใหญ่ดื่มน้ำแกงไก่แล้วรีบพักผ่อนเถิดเจ้ากะ เรื่องที่ไปชิงเหยียนล้มจนคลอดก่อนกำหนดทำให้ทุกคนตกใจจนแทบหัวใจวาย หมอหลวงทั้งสำนักและหมอตำแยทุกคนไปทำคลอดให้ไปชิงเหยียนโดยแขวนชีวิตตัวเองไว้บนเส้นได้ตอนนี้ไปชิงเหยียนคลอดลูกออกมาอย่างปลอดภัยไม่ว่าต่งซื่อหรือหมอหลวงทุกคนต่างก็โล่งใจได้เสียที เฉินชิงเซิงกลับไปรายงานข่าวดีที่จวนไปแล้วพ่อบ้านเหาะและหลูผิงจะได้รับรู้ว่าไปชิงเหยียนคลอดลูกออกมาอย่างปลอดภัยแล้ว ต่งซื่อป้อนน้ำแกงไก่ให้ไปชิงเหยียนทานประมาณครึ่งชามทหารกองทัพไปที่เป็นคนนำรายงานสถานการณ์รบกลับมารายงานก็ถูกพามายังตำหนักของไปชิงเหยียนพอดี ไปชิงเหยียนยกมือห้ามไม่ให้ต่งซื่อป้อนนางอีก จากนั้นกล่าวเบาๆท่านแม่อยู่เป็นเพื่อนข้ามาทั้งคืนแล้วท่านกลับไปพักผ่อนก่อนเถิดเจ้ากะฝากท่านแม่ดูแลลูกๆของข้าแทนข้าด้วยเจ้ากะ ต่งซื่อได้ยินเช่นนี้จึงรู้ทันทีว่าไปชิงเหยียนต้องการทำสิ่งใดนางเงยหน้ามองไปชิงเหยียนด้วยแววตาดุดัน อาเป่าเจ้าเพิ่งคลอดลูกออกมา เจ้าต้องอยู่ไฟ ข้าไม่วางใจมอบชีวิตของน้องๆไว้ในมือผู้ใดทั้งสิ้นเจ้ากะ เป็นความผิดของข้าเจ้ากะท่านแม่ข้าไม่ควรกลับมาสวรรค์ส่งสัญญาณบอกข้าแล้วทว่าข้ากลับคิดว่านั่นเป็นเพียงความฝัน น้ำเสียงของไปชิงเหยียนสะอื้นนางกล่าวต่อไปไม่ไหวได้แต่ใช้หลังมือปาดน้ำตาทิ้ง ท่านแม่ข้าต้องไปช่วยพวกเขาเจ้ากะ อาวีคือสายเลือดแท้ๆของข้าเสี่ยวชีคือลูกที่ข้าเลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิดข้าเป็นห่วงพวกเขาน้อยกว่าเจ้าหรืออย่างไร ต่งซื่อขึ้นเสียงสูงอย่างควบคุมไม่อยู่ แต่เจ้าอาเป่า เจ้าคือดวงใจของแม่เช่นเดียวกัน เจ้าเพิ่งคลอดลูกออกมา เจ้าจะเดินทางไกลเช่นนั้นได้อย่างไรหากอาวีเป็นอันใดไปขึ้นมาจริงๆแม่ก็เหลือเพียงเจ้าแล้วหากเจ้าเป็นอันใดไปอีกคน แม่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเช่นไร ไปชิงเหยียนได้ยินคำของมารดาขอบตาจึงร้อนเผาขึ้นทันทีน้ำเสียงของต่งซื่ออ่อนโยนลงนางหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาซับน้ำตาให้บุตรสาว เอาล่ะเพิ่งคลอดลูกออกมาอย่างร้องไห้เลยมันไม่ดีต่อดวงตาของเจ้าเชื่อแม่นะ ท่านแม่ข้ารู้ว่าท่านเป็นห่วงข้าข้ารู้ดีว่าลูกของข้าเพิ่งลืมตาออกมาดูโลกทว่าข้าต้องไปตามหาอาวีกับเสี่ยวชี ข้าคือพี่สาวของพวกเขา ไปชิงเหยียนกัดฟันกรอด ซีเหลียงอาจจับตัวอาวีและเสี่ยวชีได้แล้ว มีเพียงข่าวการเดินทางไปยังซีเหลียงของจักรพรรดินีแห่งต้าโจวที่เพิ่งคลอดลูกได้ไม่นานแพร่ไปถึงหูของพวกเขาเท่านั้นพวกเขาจึงจะรู้ว่าอาวีและเสี่ยวชีมีความสำคัญต่อข้ามากเพียงใด พวกเขาจึงจะรู้ว่าอาวีและเสี่ยวชีมีประโยชน์มากเพียงใด พวกเขาจึงจะไม่สังหารอาวีและเสี่ยวชีเจ้ากะ อาวีและเสี่ยวชีจะได้ไม่ตัดสินใจฆ่าตัวตาย อาวีและเสี่ยวชีคือคนของตระกูลไปทายาทตระกูลไปจะไม่ยอมให้ตัวเองกลายเป็นตัวถ่วงของกองทัพไปเด็ดขาดนี่คือสิ่งที่ไปชิงเหยียนหวาดกลัวที่สุด ต่งซื่อได้ยินคำนี้จึงเบนหน้าหนีไปอีกทางนางไม่อยากให้บุตรสาวเห็นน้ำตาของนาง นางพยายามกลั้นน้ำตาและหันกลับไปมองไปชิงเหยียนอีกครั้งจากนั้นตักน้ำแกงไก่ป้อนไปชิงเหยียนต่อ แม่รู้ดีว่าเจ้าเป็นคนดื้อรั้นแม่ห้ามเจ้าไม่ได้ เจ้าดื่มน้ำแกงนี้ให้หมดเร็วน้ำแกงไม่ร้อนแล้ว แม่จะป้อนเจ้าเอง ตอนนี้อย่าว่าแต่ไปชิงเหยียนเลยแม้แต่ต่งซื่อเองก็อยากเดินทางไปยังสนามรบเดี๋ยวนี้ นางเพิ่งได้ตัวบุตรชายคืนมา หากต้องสูญเสียเขาไปอีกครั้งมันคงโหดร้ายกว่าการเอาชีวิตของนางไปเสียอีกไม่สู้ให้นางคิดว่าบุตรชายของนางตายไปตั้งแต่แรกเสียยังดีกว่า เมื่อเห็นบุตรสาวยอมดื่มน้ำแกงแต่โดยดีน้ำตาของต่งซื่อจึงไหลออกมาอีกครั้งอย่างควบคุมไม่อยู่ ฝ่าบาทคนมาถึงแล้วพะยะค่ะ เว่ยจงรายงานไปชิงเหยียนผ่านฉากกั้นไม้หนานมู่ซึ่งประดับด้วยอัญมณีทั้ง8คานวไทยเฮาฝ่าบาทพะยะค่ะ น้ำเสียงของทหารกองทัพไปแหบพร่าเขายังไม่มีเวลาอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแต่งกายบัดนี้ร่างของเขาเต็มไปด้วยฝุ่นมอมแมม เขาได้ยินข่าวแล้วว่าไปชิงเหยียนพลัดตกจากรถมาหลังอ่านรายงานสถานการณ์รบ บัดนี้คุณชายห้าและคุณหนูเจ็ดหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหักเสี่ยวไปไซไว้เกิดเป็นอันใดไปอีกคนเขาคงสมควรตายมาก ต่งซื่อวางถ้วยน้ำแกงไก่ลงบนโต๊ะด้านข้าง นางหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาซับน้ำตา นางนั่งอยู่บนเตียงพลางมองไปทางทหารกองทัพไปที่คุกเข่าอยู่บนพื้นด้านนอกฉากกั้น ไปชิงเหยียนเอนกายพิงหมอนอิง นางมองไปทางทหารกองทัพไปที่คุกเข่าอยู่นอกฉากกั้นพลางถามขึ้น คุณชายสามบอกในรายงานว่าคุณชายห้าและคุณหนูเจ็ดถูกแม่ทัพชราชุยดักโจมตีก่อนถึงที่นัดหมาย เจ้ารู้รายละเอียดเรื่องนี้หรือไม่ เมื่อเอ่ยถึงเรื่องนี้ทหารกองทัพไปรู้สึกโมโหมากเขาเงยหน้ามองไปทางไปชิงเหยียนน้ำเสียงสะอื้นของเขาแฝงไปด้วยโทสะที่ไม่รู้จะระบายออกที่ผู้ใด แม้ที่ดักซุ่มของต้าเยี่ยนจะอยู่ค่อนข้างไกลจากที่ซีเหลียงบุกโจมตีทว่าต้าเยี่ยนไม่ได้ส่งสายสืบไปตรวจสอบสถานที่ด้านหน้าเลยหรืออย่างไรต้าเยี่ยนต้องทรยศพวกเราแน่นอนมิเช่นนั้นแม่ทัพชราชุยซานจงจะทราบสถานที่ดักโจมตีของพวกเราได้เช่นไรพะยะค่ะ ทหารกองทัพไปกล่าวถึงช่วงสุดท้ายเสียงก็สะอื้นขึ้นทันที ตอนที่คุณชายห้าส่งคนมารายงานและกองทัพของพวกเราไปถึงที่เกิดเหตุกองทัพของต้าเยี่ยนอยู่ที่นั่นแล้วทว่าคุณชายห้าและคุณหนูเจ็ดหายตัวไปแล้วพะยะค่ะสหายกองทัพไปเสียชีวิตทั้งหมดหากพวกเขาต่อสู้กับซีเหลียงจริงไม่มีทางเสียชีวิตทั้งหมดเช่นนี้พะยะค่ะ ทหารกองทัพไปร้องไห้ออกมาอย่างคุมไม่อยู่ ไปชิงฉีไม่ได้รายงานเรื่องเหล่านี้ให้ไปชิงเหยียนรับรู้ในจดหมาย ไปชิงเหยียนกำผ้าปูเตียงพลางกัดฟันกรอดนางหายใจเร็วขึ้นกว่าเดิมทว่าเมื่อนึกถึงเซียวหลงเหยียนโทสะที่มีอยู่ในใจจึงค่อยๆสงบลง แม้เซียวหลงเหยียนจะเคยหลอกใช้ฐานะของอาหวี ทว่าเขาเคยรับปากว่าจะไม่ทำสิ่งใดที่เป็นอันตรายต่ออาหวี ครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงอาหวีเท่านั้นยังมีเสี่ยวชีน้องสาวคนที่7ของนางอยู่ด้วยเซียวหลงเหยียนรู้ดีว่าน้องๆมีความหมายกับนางมากเพียงใดดังนั้นเขาไม่มีทางทรยศนางไปเข้าร่วมกับซีเหลียงเด็ดขาด ไปชิงเหยียนเอ่ยถามเสียงแหบพร่า คนของต้าเยี่ยนที่นำทหารไปดักซุ่มโจมตีคืออ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนใช่หรือไม่ ขอรับทหารกองทัพไปกล่าวเสียงรอดไรฟัน แม้คุณชายสามจะไม่ให้พวกเราคาดเดาไปเองเพราะกลัวทำลายความสัมพันธ์ระหว่างสองแคว้นทว่าเสี่ยวไปไซไว้หักซีเหลียงถูกกำจัดเมื่อเรายึดเมืองอวินจิงได้ต้าเยี่ยนและต้าโจจะต้องต่อสู้กันเองเพื่อรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่ง ต้าโจของพวกเราเห็นต้าเยี่ยนเป็นพันธมิตรอย่างจริงใจ พวกเราแบ่งของที่ได้จากสงครามให้ต้าเยี่ยนมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำทว่าต้าเยี่ยนอาจเตรียมการไว้ล่วงหน้านานแล้วขอรับข้าสงสัยว่าต้าเยี่ยนอาจจับตัวคุณชาย5และคุณหนู7ไว้เป็นตัวประกันเสี่ยวไปใส่พวกเราควรเตรียมพร้อมรับมือแต่เนิ่นๆนะขอรับ นี่คือการคาดเดาของสหายในกองทัพไปทว่า คุณชายสามคิดว่าซีเหลียงต้องการให้พวกเขาหวาดระแวงแคว้นพันธมิตรของตัวเอง ไปชิงฉีเชื่อเหมือนไปชิงเหี่ยวนาเหยียวอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนที่ยอมทิ้งโอกาสการบุกโจมตีเมืองอวินจิงก่อนต้าโจวและยกทัพย้อนกลับไปช่วยเหลือไปชิงเหยียนที่เมืองเจียงจือไม่มีทางทรยศต้าโจว ทว่าอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยนไม่ทรยศไม่ได้หมายความว่าผู้อื่นจะไม่ทำนางต้องไปถามเซียวหลงเหยียนว่านอกจากเขาและน้องๆของนางแล้วยังมีผู้ใดทราบแผนการในครั้งนี้อีก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ